สวัสดีครับผม เอฟ ซี ครับวันนี้ เรามา ถึงเรื่องดุมครับผมวันนี้กระแสตอบรับดีมากโทรเข้ามาประมาณยี่สิบสาย แชทประมาณยี่สิบสายเหมือนกันครับผมตอบเรื่องดุม ดุมที่ ทำสีสีเขียวสีแดงครับที่ตามหน้าเฟซครับผม เราก็มาดูงานครับบางคนถามว่าดุมหน้าดุมหลังเป็นของรุ่นไหนครับผม เดี๋ยวค่อยตามเรื่อง ของที่ส่งก่อนเพราะว่าคาใจมากครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือ ทำดุมสีแดงเรียบร้อยครับผม ทำสีแดงเรียบร้อยแล้วก็ ใส่โช้คหน้า เค อาร์ ปั๊มหน้า เค อาร์ เรียบร้อยครับผมตัวนี้คือต้นแบบตัวหนึ่งอันนี้คือดุมหน้าครับผมสวยแล้วก็ลงตัวเหมือนรถสูตร มันจะเป็นราคาที่ถูกราคาที่ง่ายสำหรับ ราคาชาวบ้านเราครับอย่างนี้ฮะ ตัวนี้คือดุมหน้า ดุมหน้า ตัวนี้คือจานดิสเบรกครับผม ครับทำสีให้เรียบร้อยครับดุมหลัง เป็นของโซนิกหรือของแดดของ L ครับผมเราสามารถหาอะไรง่ายได้สเตอร์ง่ายดิสเบรกง่ายถ้าจะเอาดุมสูตรเหมือนกับตัวที่ส่งงานวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูครับผมมันจะหาสเตอร์ยากอะไรแพงชุดนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและก็ หนึ่งหมื่น บาทเดี๋ยวจะพาไปอีกทีนึงครับผม ตัวนี้ ดุมหน้าครับลูกค้าว่าตัวไหนหน้าตัวไหนหลังดูสับสนนี้หน้าครับตัวนี้หลัง แล้วก็พร้อมจานดิส ตัวนี้สีเขียวทำเป็นต้นแบบครับผมส่วนสีแดงคือคันนี้ครับผมล้อหน้าอันนี้ล้อหลังครับ กำลังจะขึ้นตัวนี้ครับผม ครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งสองเจ้าวันนี้ สองพันห้าร้อย บาทครับพร้อมทำสีครับแล้วก็พร้อมจานดิสครับผม ส่วนตัวนี้ก็โช้คหลังโช้คหลังมีขายครับคู่ละ หนึ่งพัน บาทครับเป็นโช้คแก๊สนุ่มครับผมเดี๋ยวเสร็จจะอัพ จะทดสอบหรือ test ให้ดูครับระบบโช้คตัวนี้ผมว่าโอเคอยู่เหมือนกับ วาย เอส ครับผมงานเหมือนกันแต่วิ่งอาร์มเคยอธิบายแล้วครับ สองพันห้าร้อย บาทมีดามโครงมีขายโช้คหน้ามีขาย ยางกันฝุ่นมีขายปั๊มเบรกมีขายต่างๆครับมีขาย เดี๋ยววันนี้เราไปดูส่งงานกันครับเรื่อง ชุดของสูตร ชุดของสูตรแล้วก็ของธรรมดาครับผม วันนี้ขอบคุณออเดอร์ครับก็จะมีแผงคอ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับผมแปลงคอเรียบร้อยใส่แกน สามจุดสาม มิลครับผมอันนี้คือหนึ่งเจ้าครับผม อีกเจ้าหนึ่งเป็น สวิงอาร์มของโซนิกครับผมต่อหางปลาเรียบร้อยไม่เอาหูโช้คครับเพราะว่าจะใส่ของเดิมครับผม ตัวนี้จะส่งงานครับ แล้วก็อีกบางเจ้าก็สั่งชุดหางปลาครับผมชุดอาร์มครับผม มีอยู่สามเจ้าครับหนึ่งสองสามครับผมอีกเจ้าหนึ่งก็สั่งแค่ ต่ออาร์มครับผมต่ออาร์มแค่นี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ฮะบางคนใส่แบบไหนไม่เข้าใจแล้วก็ต่อเวลาตั้งโซ่จะดึงแบบนี้ครับผมดันน็อตออกแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นองค์ประกอบครับผม ต่อใส่สวิงอาร์มได้เลยครับสามร้อยห้าสิบบาทครับผม วันนี้ลูกค้าสั่งเป็นชุดครบเซตครับผมชุดเซตก็จะมี จานดิสเบรก ปั๊มเบรกโช้คหน้า พร้อมดุมพร้อมปั๊ม คุณมีหน้าที่แค่ใส่ซี่ลวดแล้วก็วงล้อ ชุดนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับตัวนี้ส่งงานเดี๋ยวส่งให้ครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทได้อะไรบ้างก็จะมีโช้คหน้า พร้อมแปลงแผงคอ แล้วก็ปั๊มเบรกจานเบรกของใหม่ครับตามรีวิวคันสีน้ำเงินครับผม ตัวนี้มันหาง่ายอะไรหาง่ายครับผม แล้วก็สวิงอาร์ม ชุดดุมชุดเบรกหลังครับพร้อมใส่พูดง่ายไปถึงก็ใส่ได้เลยครับผมอันนี้คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท บางคนขอซื้อเฉพาะหลังได้ไหมได้ครับ ขอซื้อเฉพาะหน้าได้ไหมได้ครับเฉพาะจานได้ไหมได้ครับอะไรผมขายทุกอย่างครับ ตามหน้าเฟซเลยพี่ เจ้านี้สั่งของรถสูตรครับผมรถสูตรก็จะเป็น ดุมสูตรของยามาฮ่า ซีลวดแท้วงล้อยางใหม่ครับผมปั๊มเบรกวางขาให้เรียบร้อยครับผม ทำแต่ละงานมันไม่ใช่ง่ายๆครับสองสามวันอาทิตย์หนึ่งถึงจะเสร็จครับผม ตัวนี้ใส่หูโช้คหางปลาเรียบร้อยครับชุดนี้เป็นของรถสูตรก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมตามที่บอกครับมันจะแพงอยู่ที่จานเบรกเดี๋ยวหาน็อตใส่ครับสเตอร์แท้ ดุมแท้ครับผม แล้วก็ชุดหน้า ชุดหน้าก็จะเป็นรถสูตรเหมือนกันครับผมจานดิสใหม่เบิกใหม่ ดุมเบิกใหม่ครับวงล้อใหม่ปั๊มใหม่โช้คหน้า ทุกอย่างพร้อมยางยางขอบจุดเก้าผมไม่มีของก็เลยสั่งที่พักพวกส่งให้ครับชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมเจ้านี้เดี๋ยวส่งให้ครับผมครบเซตครับไปถึงใส่ได้เลยครับผม เจ้านี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เจ้านี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ดุมสูตรครับดุมสูตรแล้วก็ ของบ้านๆราคาบ้านๆเราหาที่ไหนก็ได้แต่ว่าอยู่ที่มันสมองครับผมว่าคุณจะทำได้ไหม ตัวนี้รถสูตรก็อยู่ที่มันสมองเหมือนกันครับว่าคุณจะวางได้ไหมเหมือนกันครับผม เจ้าหนึ่งสั่งหางปลาได้แล้วอีกเจ้าหนึ่งสั่งโช้คเอ็นเออาร์ มีขายครับ ตามสภาพแล้วก็ มาใหม่อีกชุดหนึ่งคือโช้คหน้า วี อาร์ ครับผมมาดูของ โช้คหน้า วี อาร์ เราสั่งวันนี้ยี่สิบ ยี่สิบชุดครับผม ครับมาใหม่ๆแน่นอน ครับไปตามหาในร้อยเอ็ด ในตัวจังหวัด ไม่มีของครับผมมีแต่แพงครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับผม แต่งานนี้มาใหม่ครับผมสวยครับผม สั่งโช้ค วี อาร์ กับผม ผมจะเปลี่ยนแกนให้ใหม่ครับ แล้วก็งานดีครับ เนี่ยของใหม่ เกลียวจะดีครับผม ครั้งก่อนสั่งมาเกลียวไม่ดีครับ อันนี้เกลียวดีครับผม ครับของใหม่สวย ครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทครับ ส่งให้ด้วยครับผม หรือไม่ก็เปลี่ยนใส่แกนให้ก็อยู่ที่พันห้าถึงพันแปดถึงสองพันแล้วแต่ครับผม นี่ครับ ครับผม เดี๋ยวส่งงานให้ เดี๋ยวประกอบเสร็จ เดี๋ยวถ่ายให้อีกดูครับผม ตอนนี้ก็ส่งงานให้ลูกค้าจดต่อทะเบียนใหม่ แล้วก็ส่งให้ครับผม เดี๋ยวแจ้งบิล แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งล่าสุดก็อยู่ที่โช้คโช้คหน้า วี อาร์ อันนี้คือมาใหม่ แปลงแผงคอ ใส่ปั๊มเบรก จาน แอล เอส ครับผม พร้อมกลึงพร้อมตัดบูชเบ็ดเสร็จครับผม อันนี้เราทำให้ไปถึงใส่ที่ลวดใส่ได้เลยครับผม ชุดนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ ปกติ สองพันห้าร้อย บาท ได้แค่แผงคอ แล้วก็โช้คแกนโช้คใหม่ ชุดนี้อยู่ที่จานเบรก แล้วก็ปั๊มเบรกเบ็ดเสร็จครับผม สามพันห้าร้อย บาทครับผม แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดติดตามแล้วก็ทุกคลิปครับ เดี๋ยวรอท่านนั้นเสร็จเดี๋ยวอัพอีกทีหนึ่งครับผม ครับ ขอบคุณครับผม